นกใหม่มาฝึกครับผม เขาชวา ขันอยู่ครับผม นี่ครับ ออกสนามจริงครั้งแรก เจ้าดินนะครับ เจ้าดิน เออ แววดีครับ แววดี มีนกมาร่วมหรือเปล่า นี่ครับผม ดิ้นแต่ ขันนะครับ ถ่ายขนอยู่นะครับเนี่ย แต่งตัว นี่ครับ ใครอยากชมคลิป นกเขาชวาฝึกต่อของผมนะครับ อันนี้ออกสนามจริงครั้งแรกนะครับ ขึ้นไม่ถึงห้านาทีก็ จวดเลยนี่นกเขาใหญ่ครับมาร่วม ผมเอานกเขาใหญ่มาด้วย จะให้ชมเจ้าดิ้นผมครับผม ดูครับ จวดมากขนาดถ่ายคนนะครับ ดิ้นแต่แย่ขึ้นนี่แป๊บเดียวนะครับ แววดี นกเขาใหญ่ก็เข้าร่วมครับผม ตามตัวคารม โอ้คิดว่าจะไม่ขันนะครับ ใจสุดยอดนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ มันย้อนแสง โอ้ ผมใจนะครับผม <laughs> ออกครั้งแรกได้ขนาดนี้นะครับ เฉลยเจ้าขวัญนะครับ นกต่อแบ่งไปแล้วเหลือไว้ตัวเดียวนะครับ นกชุดนี้อยู่กับโอ้มีนกมาร่วมครับผม มีนกมาแล้ว จะออดหรือเปล่าตัวนี้นะครับ จะดิ้นสายออดนะครับตัวนี้ นี่เรียกแล้วครับเรียกแล้ว นกป่าออดใส่แล้วนะครับ นกป่านกเขาใหญ่ก็จะเหยียบนะครับ <laughs> มองไม่เห็นนะครับอยู่ตรงนี้ ดูครับดูเห็นนกแล้วไม่มีหยุดนะครับตัวนี้ ถ้าลงสายล่างมามีลุ้นครับผม โอ้เรียกไม่หยุดเลยครับผม ออกฝึกครั้งแรกนะครับเนี่ย เดี๋ยวสงสัยจะได้ไล่ยาวแล้วครับทีนี้มีแววนะครับ อืม นกป่าออดครับผม ใจหรือเปล่า จะทนไหวหรือเปล่านะครับจะดิ่งลงพะเนียดเลยหรือเปล่านะครับรอลุ้น เจ้าดิ้นนะครับเจ้าดิ้น ออก สนามจริงครั้งแรกนะครับ นกป่าเดินก่อนแล้วครับผม นี่ครับนกเขาใหญ่กับขาลมดีมากนะครับนกป่าเสียงเล็กตัวนี้นะครับ ทั้งขัดทั้งนุนจะเหยียบหรือเปล่า <laughs> ตามสามวันแล้วนะครับ เมื่อวานก็ไม่ยอมเหยียบ นี่ครับรอลุ้นเจ้าดิ้นนะครับ นกเขาใหญ่ใส่ไว้อีกตรงข้ามกันกับเสาไฟนี่นะครับใส่ต้นคูณไว้นะครับ โอ้เล่นดีมากเจ้าดิน ป่าก็เสียงพอใช้ได้นะครับตัวนี้ โอ้ไม่มีหยุดเลยครับผม หางนี่ไม่มีดีนะครับ หางนี่หักจำตอเลย <laughs> นกฝึกนะครับผม ดิ้นนะครับ แต่ขันนะครับ เลยออกมาเทสใกล้ๆบ้านดูนะครับ เอฟ ซี ก็ถามหานกเขาชวากันเยอะนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บไว้เล่นกันมันเหลือตัวเดียวนะครับ ยังไม่มีตัวแทนนะครับผม อยู่กับเซนุสองตัว รุ่นเดียวกันนะครับ ผมเอาไว้ตัวเดียวนะครับของเซนุก็ออดทุกตัวแล้วนะครับ แบ่งเล่นกันไปเล่นนะครับ ตั้งแต่เฉลยแกไปเลี้ยงไว้นะครับ สามตัวขึ้นทุกตัวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะเป็นต่อ เก่งไม่เก่งนะครับ ต้องรอ ดูกันต่อไปจะถึงดวงดาวหรือเปล่า เพราะว่าเล่นยากมากนกเขาชวานะครับผม เห็นนกเปล่า เริ่มออดแล้วครับผม หัวโยกแล้วครับ หัวโยกแล้วครับ <laughs> รอลุ้นครับ เอาแล้วครับ ผม นกป่าขึ้นมาแล้วครับ ออดสองทีนะครับ โอ้อยู่ใต้พะเนียด โอ้ครูครับผมเพิ่งเห็นครูครั้งแรกนะครับ เจ้าดิ้นผม หางก็ไม่มีนะครับ <laughs> โอ้อยู่ใต้พะเนียดเลยนะครับ ไม่น่าเหลือครับ ออดสองที ลงมาจากสายบนเลยครับ นี่ครูละ โอ้ใจสุดยอดจริงๆ นี่ครับเจ้าดิ้น นี่ครูคำเดียวพอ <laughs> จะเก็บเฉลยตัวแรกได้หรือเปล่า ดิ้น โอ้ย ถ้าลงเส้นบนนี้เรียบร้อยเลย ดันมาลง อ่า ตรงหลอดไฟก่อน <laughs> แต่ไม่น่ารอดครับผม สไตล์นี้เดี๋ยวมันขึ้นจนได้แล้วครับ ครับผมออดอยู่นะครับ นี่ หัวโยกด็อกแดกด็อกแดกเลย <laughs> มีภาพมันๆให้ได้ชมหรือเปล่า พอได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับผม อืมจะดินก็จะตีนะครับ อยู่สายกลางนะครับ เห็นหัวอยู่ ย้อนแสงมากนะครับ มันมืดเลย อากาศก็มืดนะครับผม ฝนมันตกนะครับ เพชรบูรณ์ เออออดดีนะครับนกป่าก็ออดดี นกเขาใหญ่กับคารมดีนะครับผม เจ้าจังไรนะครับจะจัดได้หรือเปล่า ร่วมทั้งนกเขาชวาทั้งนกเขาใหญ่เลยนะครับ <laughs> อ่ะรอลุ้นครับ ติ๊บตึ๊บตึ๊บอุ้ยขึ้นสายบนอีกนะครับเกือบเหยียบนะครับผม เดี๋ยวลงมารอบนี้ไม่น่ารอด ออดแล้วครับ ออดแล้วครับผม ออดแล้ว จะดิ้นนะครับจะดิ้นออดแล้ว จะทนไหวไหม มองแล้วครับมองแล้ว มองแล้วครับผม โอ้เจ้าจังไรผมเรียกคำคูคำเลยนะครับผม นี่ครับนกเขาใหญ่ก็ คารมนะครับ ดึงนกป่านะครับแสดงว่าอยู่ใกล้นะครับผมมองไม่เห็นนะครับ โอ้เจ้าดินออดดีมาก ลุ้นทั้งคู่เลยครับ นี่ครับหนุนอ่างด้วย นี่ครับนกจังไรเดี๋ยวผมจะไปแข่งวันที่หนึ่งนี้นะครับ เอาออกมาเทสครับผม ซ้อมก่อนฝนตกตลอดเลย เรียกคำคูคำหนุนอ่าง ขัดนะครับมีขัดมีหนุนครบเครื่องนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับมีขัดเจ้าพุทโธนะครับบางที โอ้โหคารมค่อนข้างหนาเลยครับตอนนี้ นกอยู่ใกล้แน่เลย เรียกอะเขาชวาก็เรียก ลงมาสิใจหรือเปล่า นี่ อ่างใส่แล้วครับ น่าจะอยู่หน้าชั้นครับผม อ่างยาวเลย โอ้ยอยู่บนหัวครับผม อ่างยาวๆใส่เลยนะครับผม จะกวบหรือเปล่า อ่า <laughs> เขาชวาก็ลุ้น เขาใหญ่นี่ครับ อุ๊ยอุ๊ยใกล้หน้าพะเนียดแล้วครับผม หน้าพะเนียดแล้วครับ อุ๊ยเกือบเหยียบครับผม อือหือ เข้าอีกแล้วครับ ดึงมากนะครับไม่มี เล้านกดีมากนะครับผม ตรงนี้ได้เห็นแน่นอนครับผม ไกลหน่อยนะครับ เกือบเหยียบนะครับผม นกป่านี่จะค่อนข้างรู้พะเนียดนะครับตรงนี้คนเล่นเยอะนะครับผม อ่ะเราลุ้นครับ นะครับเขาชวานะครับอยู่บนหัวเสาแล้วครับผม เรียบร้อยขึ้นมา เหยียบ เหยียบ เจ้าดินคู เจ้าอ่างก็ดึงนกป่าอยู่นะครับเจ้าจังไรนะครับนี่ขึ้นหัวเสาแล้วครับผม โดด นี่ ไม่เหลือ จัดเลยแต้มแรกจัดไหม นี่นะครับ โดด เรียบร้อยนะครับผม เขาชวา แต้มแรกครับผมอีกตัวหนึ่ง แพ็คคู่ไหม <laughs> บินมาเลยนะครับเห็นตัวนี้ติด เดี๋ยวปล่อยติดไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ดินพะเนียดเอียงเลยนะครับ งงเลยครับนกติด โอ้นกเขาใหญ่ยังไม่เหยียบนะครับเขาชวาเหยียบก่อน <laughs> หมันแล้วครับผม โอ้นี่ก็ดึงจังมัน รู้พะเนียดนะครับนกป่า ไม่ขยับเลยนะครับนกเขาใหญ่นะครับไม่ขยับเลย นี่ครับเขาชวา หมานแล้วครับแต้มแรกนะครับผม นู่นไปนู่นแล้วครับไปตีกันแล้วครับ นกเขาใหญ่ เดี๋ยวผมไปเอาเขาชวาลงมาก่อน นู่นนะครับนกเขาใหญ่คูอยู่นู่นนะครับ โอเคครับ นี่ครับเขาใหญ่ ไม่ ยอมใกล้พะเนียด <laughs> มาไกลๆเห็นแล้วก็ฉากออกนะครับผม อ่ะ มาแล้วครับเขาชวานะครับเจ้าดิ้นนะครับจัดแต้มแรกนะครับออกฝึกครั้งแรกก็มาละ ครับโอเคครับผม อ่านี่นะครับ แต้มแรกนะครับ ของนกฝึกนะครับนี่ครับเจ้าดิ้น งงอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวจะลองขึ้นดูตรงนี้อีกครับเสานี้ดูจะขันหรือเปล่า จะตื่นนกติดหรือเปล่านะครับยังไงก็หมานแล้วครับนี่ นี่ครับดูครับดิ้นจนหางหัก หมดเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับผม เสียงดีอยู่นะครับตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองขึ้นดูครับ อ่าครับก็ สรุปนะครับได้เขาชวาแต้มหนึ่งนะครับ นี่ครับเจ้าจังไรก็โยนอยู่ ฝนก็ตกนะครับผม ฝนก็ตก เดี๋ยวกองสายต้องเอาลงแล้วครับจะกลับแล้วครับผมฝนมาแล้วนะครับ <laughs> ออกมาได้แค่ชั่วโมงเดียวนะครับผมนกป่าก็บินออกไปตอนไปเก็บนกเขาชวานะครับก็ ถือว่าได้เอานกออกมา ซ้อม สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับ ดีกว่าไม่ได้ออกเลยนะครับอ่ะ นี่ครับเขาชวา อันนี้ออดดีนะครับผม ท่านใดอยากได้นกเฉลยนะครับสายเพชรบูรณ์ขึ้นดีนะครับผม ชุดนี้ผมเลี้ยงไว้สามตัวก็ขึ้นทุกตัวเลยนะครับที่แบ่งเซนุไปสองเซนุว่าออดดีมากนะครับ นี่นะครับตัวนี้ใครชอบนะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเอาเจ้าจังไรลงนะครับก็ท่านใด อ่า ติดตามก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามช่องนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับทาง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับผมเดี๋ยวทีนี้ก็จะเริ่มเอาเขาชวาตัวนี้ไล่ฝึกครับเดี๋ยวชวนอาจารย์วัด อาจารย์วัดก็มีนกอยู่เดี๋ยวฝึกด้วยกันนะครับผม นี่ครับแต้มแรก ออกมาครั้งแรกนะครับ ได้ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมแค่มันขันนี่ก็โอเคแล้วครับอุ่นใจนะครับ <laughs> กลัวมันจะไม่ขันนะครับ อ่าเพิ่งเห็นครูนะครับเลี้ยงตั้งจน ได้ฝึกเพิ่งเห็นครูตอนนกเข้าเนี่ยครับเขาชวาอ่ะโอเคครับผม